สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันพฤหัสที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อง การทำลายของความหยิ่งยโส ข้อท่องจำ แต่พระองค์ก็ประทานพระคุณเพิ่มขึ้นอีก เหตุฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่า พระเจ้าทรงต่อต้านคนที่หยิ่งทะนง แต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมตัวลง ยากอบบทที่สี่ ข้อที่หก อ่าน อิสยาห์บทที่สิบสี่ ข้อที่สิบสองถึงสิบห้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี สอง พงศ์กษัตริย์บทที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เนื้อหา ในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบแปด ความเย่อหยิ่งไปก่อนการถูกทำลาย และจิตใจที่หยิ่งยโสก่อนการล้ม ดังนั้น ดังที่เราได้เห็นในการอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ ลูซิเฟอร์ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นปีศาจ ถูกขับออกจากสวรรค์เพราะความหยิ่งทะนง เจ้าตกลงมาจากสวรรค์แล้วสิ โอลูซิเฟอร์เอ๋ย โอรสแห่งรุ่งอรุณ เจ้าถูกตัดลงมาสู่พื้นดินเสียแล้วหนอ ผู้ซึ่งได้กระทำให้บรรดาประชาชาติตกต่ำน่ะ เพราะเจ้าได้กล่าวในใจของเจ้าว่า ข้าจะขึ้นไปยังสวรรค์ ข้าจะยกพระที่นั่งของข้าให้อยู่เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้า ข้าจะนั่งบนขุนเขาแห่งชุมนุมชนด้วย ในด้านทั้งหลายแห่งทางทิศเหนือ อิสยาห์บทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบสองถึงสิบสาม เมื่อมารได้ตระหนักว่าความหยิ่งยโสเป็นตัวนำไปสู่ความพินาศ เขาจึงทำให้มันเป็นหนึ่งในอาวุธหลักของเขา เขาหลอกอาดัมและเอวา โดยบอกพวกเขาว่า เมื่อพวกเขากินผลไม้ต้องห้าม พวกเขาจะฉลาดเหมือนพระเจ้า และเมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นเหมาะสำหรับเป็นอาหารและมันสบายตา และเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่น่าปรารถนาเพื่อทำให้คนหนึ่งเกิดปัญญา นางจึงเก็บผลจากต้นไม้นั้นและได้กิน และส่งให้สามีของนางที่อยู่กับนางด้วย และเขาได้กิน ปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบ ข้อที่หก อาดัมและเอวาได้ล้มลงในความบาป สง่าราศีของพระเจ้าที่ปกคลุมพวกเขาได้จากไป และพวกเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาเปลือยกายและเปิดเผย ความเย่อหยิ่งทำให้พวกเขาเกิดความอับอายอย่างเหนือความคาดหมาย เรื่องราวของฟาโรห์ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง เพราะความเย่อหยิ่งยโสของเขาและทหารของเขาต้องจมน้ำในทะเลแดง ตาย อาจมีคนคาดหวังว่า หลังจากประสบภัยพิบัติสิบประการ ที่พระเจ้าส่งถึงเขาและประชาชนของเขา ฟาโรห์จะถ่อมตัวลงต่อหน้าองค์ผู้สูงสุด แต่เขากลับดื้อรั้นและถามว่า พระเยโฮวาห์เป็นผู้ใดเล่า ที่เราควรจะเชื่อฟัง เสียงของพระองค์เพื่อปล่อยคนอิสราเอลไป อพยพบทที่ห้าข้อที่สอง เมื่อถึงเวลาที่เขาตระหนักว่าพระเจ้าคือผู้ทรงฤทธานุภาพ มันก็สายเกินที่เขาจะกลับใจเสียแล้ว เพื่อหนีจากวิญญาณแห่งความหยิ่งยโส ท่านต้องได้รับการบังเกิดใหม่อย่างแท้จริง และชำระให้บริสุทธิ์เพื่อว่า พระดำริของพระเยซูคริสต์จะอยู่ในตัวของท่าน ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าถึงเจ็ด บรรยายถึงความถ่อมตนของพระเยซูคริสต์ทั้งๆที่พระองค์ยิ่งใหญ่ ความอ่อนน้อมถ่อมตนได้ถูกยกระดับขึ้นในขณะที่ความเย่อหยิ่งได้ทำลายล้าง จงเลือกอย่างชาญฉลาด หัวข้อประเด็นสำคัญ พระบิดาได้โปรดช่วยเหลือข้าพระองค์ในการถ่อมตัวลง โดยความสมัครใจเพื่อที่พระองค์จะได้ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซู ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า